สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูสุขสันติสอนสร้างสื่อออนไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนดาวน์โหลดโปรแกรม Final Cut Pro นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามารู้จักตัว Final Cut Pro ก่อนนะครับ Final Cut Pro นะครับก็เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับของทางฝั่งระบบปฏิบัติการ Mac OS นั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการซื้อนะครับก็ไปที่ App Store แบบนี้นะครับ พิมพ์ในช่องค้นหานะครับ Final Cut นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นโปรแกรมแรกเลยนะครับ Final Cut Pro นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 8,900 นะครับ ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ถ้าสำหรับคนอยากลองตัดต่อในฝั่ง Mac OS นะครับ คราวนี้มาดูวิธีกันนะครับว่าเราสามารถดาวน์โหลดตัวทดลองมาใช้ได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ Safari แบบนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์หานะครับ www.apple.com นะครับ เสร็จแล้วในช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Final Cut นะครับ เสร็จแล้วเราจะเจอกับตัวโปรแกรม Final Cut Pro X แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับของตัวโปรแกรมนะครับ จากนั้นเราจะเห็นคำว่า Free Trial นะครับ ตัวนี้ให้เราคลิกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นตัว Download Now นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน 10.4.10 นะครับ ก็สามารถให้เราทดลองใช้ได้ 90 วันนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Download Now ได้เลยนะครับ ครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นตัวโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้นะครับ วิธีติดตั้งนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะ extract ไฟล์ออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นตัวไอคอน Final Cut Pro นะครับ แบบนี้ ก็ดับเบิลคลิกที่ไอคอนนะครับ เพื่อทำการ install นะครับ หรือติดตั้งได้เลย ครับวิธีการติดตั้งนะครับ ก็คลิก continue ได้เลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดบอกนะครับเกี่ยวกับโปรแกรมก็คลิกไปที่ continue อีกครั้งนะครับ จากนั้นคลิกที่ agree นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไดรฟ์นะครับที่เราต้องการติดตั้ง Final Cut Pro ลงไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกไปที่ continue นะครับ โปรแกรมก็จะแจ้งเตือนมาว่าต้องมีพื้นที่เหลือนะครับในไดรฟ์ 3.56 จิกขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำการติดตั้งซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้นะครับ เมื่อเราเลือกพื้นที่เรียบร้อยก็คลิกไปที่ install นะครับ จากนั้นก็ใส่ password Apple ID นะครับ เสร็จแล้วคลิก install software นะครับ อันนี้ในเครื่องก็มีตัวเวอร์ชันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้ดูใหม่เลยนะครับ ก็ติดตั้งทับไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสามารถเปิดโปรแกรมได้ไหมนะครับสำหรับเครื่องไหนนะครับที่เข้า apple.com แล้วค้นหา Final Cut Pro นะครับ คลิกที่ Free Trial แล้วไม่ขึ้น Download Now แบบนี้นะครับ ก็ให้เรากรอกอีเมลนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดโปรแกรมได้นะครับ เหมือนในภาพนี้นะครับ แต่ถ้าของใครไม่ขึ้น download now แบบนี้มาเหมือนกันก็คลิกที่ download now ได้เลยนะครับ ตัวที่เรากำลังติดตั้งนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Final Cut Pro นะครับ เดี๋ยวรอการติดตั้งโปรแกรมสักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่า success นะครับ แบบนี้เราก็คลิกไปที่ close นะครับ เราจะทำการเก็บไฟล์ติดตั้งไว้ในเครื่องหรือเปล่านะครับ ถ้าเราต้องการเก็บนะครับ ก็คลิกไปที่ Keep นะครับ เสร็จแล้วปิดโปรแกรมที่เราเปิดมาทั้งหมดนะครับ จากนั้นไปลองทดสอบเปิดโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่าเป็นตัวเวอร์ชันนะครับ ทดลอง 90 วันนะครับ ก็คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นจะเข้ามาสู่โปรแกรมแบบนี้นะครับ ก็บอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็คลิก continue ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาสู่ในหน้าจอโปรแกรม Final Cut Pro นะครับ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์เก่านะครับ ที่ทำการตัดต่อไว้นะครับ ข้อดีของ Final Cut Pro นะครับ จะเก็บ Library ไว้นะครับ ในเครื่องเราไม่ว่าเราจะลบลงใหม่นะครับ ก็สามารถ ดึงโปรเจกต์เดิมนะครับ กลับมาทำงานต่อได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เราลองไปคลิกดูที่เวอร์ชันนะครับ แล้วก็ about Final นะครับ นะครับสำหรับเวอร์ชันที่เราติดตั้งไปนะครับ ก็จะเป็น Final Cut Pro X นะครับเวอร์ชัน10.4.10 นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ของทาง Final Cut Pro นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการสอนติดตั้งโปรแกรม Final Cut Pro นะครับแบบฟรีนะครับ ก็เอามาทดลองใช้กันก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังตัดสินใจในการซื้อนะครับตัวแอปพลิเคชันFinal Cut Pro ตัวนี้อยู่นะครับ ก็สามารถทดลองใช้ได้ถึง 90 วันเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ใช้งานอยู่นะครับ ก็ลื่นไหลดีนะครับแนะนำสเปคเครื่องก็เป็นแรม 8 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใส่ SSD นะครับ CPU ก็น่าจะ Core i5 อยู่แล้วนะครับสำหรับสเปคเริ่มต้นนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ถ้าSSD ใครที่เริ่มต้นที่ 250 จิกนะครับ ก็ให้เราต่ออุปกรณ์แยกนะครับ แล้วก็ format ให้เป็น macOS นะครับ ก็จะสามารถจำลองเป็นอีกไดรฟ์หนึ่งนะครับของทางเครื่องเราได้เลยนะครับ เวลาเราสร้าง library หรือโปรเจกต์เนี่ยเราก็ไปใส่ไว้ในไดรฟ์นะครับ ก็จะทำให้เราใช้โปรแกรมลื่นไหลนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการสอนติดตั้งโปรแกรม Final Cut Pro นะครับสำหรับเวอร์ชันทดลองนะครับ 90 วันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Channel ครูสุขสันติสอนสร้างสื่อออนไลน์ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีเพจ Facebook แล้วนะครับถ้าใครติดปัญหาตรงไหนหรือทำตรงไหนไม่ได้นะครับ สอบถามเข้ามาใน Channel หรือในเพจ Facebook ได้นะครับ ขอบคุณครับ